ในที่สุดเราก็ได้กลับมาไหว้ไอ้ไข่อีกแล้วนะคะทุกคน รอบนี้นะคะ มีเวลาแป๊บๆขับรถจากสุราษฎร์นะคะ เพื่อมานครค่ะ รอบนี้เรารู้แนวละ เราเห็นร้านไหนมีของเยอะเราก็รีบจอดรถเลย จริงๆ ข้างทางนะคะ จะมีร้านค้าเยอะมากเลยนะ ก่อนที่จะถึงวัดไอ้ไข่ค่ะ รอบนี้นะคะพี่อาก็ซื้อประทัดด้วยนะคะ แล้วก็รูปปั้นไก่แล้วก็ชุดทหารชุดตำรวจแล้วก็มีของเล่นที่เซตอะค่ะเขาจะมีให้เลยค่ะ
อันนี้ดูวินเทจนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงของเล่นขนมเปี๊ยะก็รอบนี้นะคะ ประทัดขอจัดแบบ 20,000แต่ว่ามี100,000เสียงด้วยนะ
หมื่นนัดแสนเสียง เราควร20,000นะเราจะหมื่นนะเหมือนไร
มาทั้งทีก็ต้องจัดแน่นจัดเต็มสิขอแบบชื่อเสียงโด่งดัง
โอ้โห
ให้แบรนด์เป็นที่รู้จักเฮงๆปังๆด้วยเทินอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนซื้อประทัดเราก็รู้ทั้งรู้นะว่าเราไม่ได้จุดประทัดเองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะทุกคน แต่เราก็รู้สึกว่าที่นี่กับประทัดเป็นของคู่กัน
เขาบอกว่า 20,000ประทัดแล้วก็100,000เสียงไง เราก็เลยรู้สึกว่า ให้ดังก้องไกลไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งดัง ยิ่งโด่งดัง มีชื่อแบรนด์เป็นที่จดจำอะไรก็ว่าไป เฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทอง
นะคะไม่เหมือนรอบแรกที่มานะ เอาไว้จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะในคลิปถัดไป